นี่ก็คือหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปกันต่อเนาะทุกครั้งที่เราออกกำลังกายเสร็จนะ เราก็จะไปเล่นเกมตลอดเลยนะคะ แล้วตรงที่เราไปก็จะอยู่แถวฮงแดวันนี้รู้สึกกระหายน้ำมากไปที่เซเว่นเลยจ้าใครบอกว่าเกาหลีไม่มี Slurpee นะคะเราต้องไปจ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์เพื่อขอแก้วนะ ได้แก้วมาพนักงานก็จะกดให้เราเองนะคะ เราไม่มีสิทธิ์ไปกดเองเหมือนบ้านเราเนาะ เปิดประตูมาก็จะเห็นตึกแดงนะคะ เป็นตึกเกมทั้งตึกเลยเนาะ ก็ถนนคนเดินก็จะมีคนทำกิจกรรมเช่นเคยนะคะ วันนี้ขอมารีวิวตึกแดงแล้วกันมี สาม ชั้น ตึกแรกก็จะเป็นปาลูกโป่งคีบตุ๊กตา แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้เพราะว่าเราจำไม่ได้เลย ส่วนชั้นที่ สอง จะเป็นชั้นปาเป้าแล้วก็เต้นนะคะ เราจะมาขลุกอยู่ชั้นที่สามนะก็คือเกมแข่งรถนะคะ
นี่ไม่ใช่เกมแข่งรถของเด็กนะคะ
เป็นเสมือนรถจริงๆอะค่ะ เราก็จะมาเล่นอยู่ตรงนี้บ่อยมากนะหมดเงินไปกับตรงนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ตัวเองชอบเล่นเกมขับรถ ยิงปืน พวกเกมจำพวกรถแข่งก็ชอบเล่นนะคะ เอาง่ายๆก็พวกเกมผู้ชายเล่นนั่นแหละส่วนมาก แต่ละชั้นก็จะไม่เหมือนกันนะคะ มีทุกเกมเลยในตึกนี้ เรียกมันว่าตึกแดงนะคะ ชอบมาขลุกอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกครั้งที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็จะมาตึกนี้ตลอดเลย แล้วก็หมดเงินกับตึกนี้ตลอดเลยนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง คนมันชอบอะเนาะ แต่วันนี้เราเห็นแวบๆนะคะ ปกติเวลาเดินไม่ค่อยสังเกตอะไรเท่าไหร่นะคะ ถึงตึกแดงมีร้านอาหารญี่ปุ่นไปลองสักหน่อย แล้วก็ก่อนกลับนะคะ ก็ไปเหมาเสื้อผ้าหมดแสนกว่า หัวจะปวด